รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กรมประชาสัมพันธ์ และการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬา อาเซียนพาราเกม ครั้งที่ สิบสาม ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า
นะครับ อาเซียนพาราเกม ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าอาเซียนพาราเกมก็มีในหนังทั้งเจ็ดเรื่อง หม่อมหลวงยศดีลูกพล
ซี พี ร้อยแรงใจ พาไทยคว้าชัยซีเกมส์ เซ็นทรัลพัฒนาและศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ เชียร์ทีมไทยที่เซ็นทรัล Made in Thailand Made with Spirit TikTok โปรไวต้าเครื่องดื่มโปรไบโอติกผสมวิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก รสส้ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่สิบสาม
แม่ พิธีเปิดซี
นะครับสดจากจังหวัด
แม่พิธีเปิดอาเซียนพาราเกม
นครราชสีมาครับวันนี้อยู่กับคุณสินพงศ์ประสันธนาธรครับและผมสยามพงศ์ผลมากครับ
ครับก็ ยี่สิบถึงยี่สิบหก นะครับ ก็ร่วมลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจ
ขอขอบคุณ
นักกีฬาของไทยไปด้วยกันนะครับ
ครับผม
เซเว่นอีเลฟเว่น
หลังที่จบการแข่งขันซีเกมอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นประเพณีกัน
แวะเมื่อไหร่ก็ใจฟู
แวะเมื่อไหร่ก็เสียเงินเซเว่น
มาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง
แวะเมื่อไหร่ก็ใจฟูไปของกินเบอร์เกอร์
นะครับก็จะมีกีฬาของพาราเกมนะครับเข้าสู่การแข่งขันหลังจากการแข่งขันซีเกมประมาณสัก
เสียเงินตลอด ต้องซื้อของ
ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับก็จะแข่งขันกันและ
อ่าใช่
สี่สิบห้าปีเซ็นทรัลพัฒนาณ
ครั้งนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่ว
นะครับ
ก็เป็นเจ้าภาพตั้งแต่ซีเกมมาแล้วนะครับ
ประเทศ เชียร์ทีมไทยที่เซ็นทรัล
แต่ว่า อาเซียนพาราเกมนี่ก็จะจัดที่จังหวัดนครราชสีมา
ใช่
เป็นหลักนะครับ มีแค่หนึ่งชนิดกีฬานะครับที่จะมาแข่งที่กรุงเทพ
เปิดช่วงเวลาสุดพิเศษกับ
อ่า
ก็คือโบว์ลิ่ง
โค้ก
ใช่นะครับโบลิ่งก็แข่งที่กรุงเทพของเรานะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากการแข่งขันซีเกมนะครับซีเกมเนี่ยไม่มีที่โคราช
อ่า
นะฮะแต่ว่าที่โคราชเนี่ย
ซีพีร้อยเหรียญใจพาไทยคว้าชัยซีเกม
จัดการแข่งขันกีฬาใน ระดับเขาเรียกว่าถึงระดับพาราลิมปิกที่มีทั้งสนุกเกอร์นะครับที่เคยมาแข่งที่โคราชเนี่ยถึงสองครั้งแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่
ส่งเชียร์ดังๆและส่งเชียร์ดังๆไปกับไดกิน
จัดการแข่งขันคือครั้งที่แล้ว เมื่อ
ในอาเซียนพาราเกมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยปีสองพันเจ็ด พอข้ามมาเป็นพาราเกมในปี สองพันแปด ไม่น่าเชื่อแล้วช่วงเวลามันตรงกันเลยก็คือยี่สิบถึงยี่สิบหก
อืม
เหมือนกัน
ครับ
นะครับวันนี้ก็พิธีเปิดเชื่อว่าน่าจะ ประทับใจหลายคน
อืม
นะคุณสินพงษ์นะ
ใช่ครับ ก็จะมีการแสดงนะครับ แล้วก็รวมถึงจะมีศิลปิน
อืม
นะครับ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ มีน้องมิลลิ นะครับ อันนี้ก็เอาใจเรียกว่าวัยรุ่นนิดนึง
อืม ครับ
Gen Z Gen Z
แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่แบบเอาใจวัยรุ่นเหมือนกัน
ครับ
คุณสุนารีราชสีมา
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่บีแล้วฮะ นะครับ มีคุณเก่งทัชยะ ใครที่เคยดู The Voice น่าจะจำได้ เขาจะเป็นศิลปินที่ก็มีเอกลักษณ์
ใช่
ส่วนตัวแล้วก็จะมีแฝงความเป็นไทยเข้าไป
อันนี้รุ่นนี้เลย
อ่า
เกิดมาก็รู้จักเก่งทัชยะคนแรกเลย
โอ้ครับ
<laughs> เป็น The Voice รุ่นแรกเลยในตอนนั้น
อ่าแล้วก็มีคุณแก้ม คุณแก้มเดอะสตาร์
อืม ครับ
อืม
อ่า นะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ศิลปินที่คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ
อ่าแล้วมีมีลืมตกไปอีกคนหนึ่งคุณอาภาพรนครสวรรค์
ใครฮะ อ๋อ มาไม่ไกล
อ่า
นะฮะ เพราะนครสวรรค์ก็มา <laughs> นครราชสีมา
เออก็จะมาร่วมสีสันนะครับแล้วสร้างสีสันแล้วก็จะมีแน่นอนก็คือการที่คน รอดูกันเยอะก็เรื่องของการจุดคบเพลิง
ใช่
อืม
พูดจริงๆจริงๆคุณอาภรณ์นครสวรรค์เนี่ยตั้งข้อสังเกตนิดนึงท่านผู้ชม คือเธอเนี่ยร่วมพิธีเปิดตั้งแต่การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเลยนะ
อือฮึ
เอเชียนเกมหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับโอ้โหที่เท่าว่าอีกยี่สิบแปดปีต่อมานะครับคุณคุณอาภรณ์ก็ยังอยู่บนโพเดียมนะฮะโอ้โหนี้น่าสนใจจริงๆนะครับว่าเธอจะโชว์เพลงอะไรอ่ะต้องบอกว่าเป็นสองศิลปินลูกทุ่ง
ครับ อ่า
ระดับตำนานของจริง
อ่าใช่
คุณสุนารีกับคุณอาภพร
ครับ
นะฮะ
อืม
คุณสินพงษ์ชอบใครมากกันฮะ
ก็ทั้งคู่ชอบทั้งคู่
อ่า แหมแล้วก็โยนโยนคุณสุนารีมาให้ผมคนเดียวเลยนะ
อ่าอ่า
นะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยนอกจาก การแสดงของศิลปินแล้วนะครับเราพูดกันถึงการแสดงในชุดต่างๆด้วยนะครับก็จะมีสามชุดด้วยกัน
ครับ
ที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ติดตาม
ใช่นะครับก็ชุดแรกนะครับบทประสานแห่งหัวใจ
อืม
ชุดที่สองนะครับ Heartbeat อีสานป๊อปอ่านี่น่าสนใจนะครับแล้วก็ชุดที่สามจังหวะหัวใจแห่งความฝัน
อืมอืมอืม ครับผมนะครับ
อ่า
และแน่นอนที่สุดท่านก็จะได้เห็นบรรดา เหล่านักกีฬาของเราที่เป็นนักกีฬาต้องบอกว่าเป็นระดับ ระดับโลกนะครับ
อ่าใช่
ระดับพาราลิมปิกซึ่งเป็นระดับทั้งเหรียญทองอะไรต่างๆมากมายนะครับก็คงจะต้องคอยติดตามกันนะครับ
ครับ
ในวันนี้นะฮะ
อ่านี่เป็นโปรแกรมนะครับ
ครับ
ก็ อ๋อหลักๆของทาง พี พี ที วี เนี่ยเราจะถ่ายช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทุกวันนะ
ครับ อืม
นะครับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นช่วง สิบสี่นาฬิกานี้จำง่ายๆเลย
ครับ
นะครับเปิด พี พี ที วี มาก็ลุ้นนักกีฬาไทยไปด้วยกันนะครับแล้วก็พิธีปิดก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก เวลา หนึ่งทุ่มแบบนี้เหมือนเดิม
อืมนะฮะก็คอย ติดตามชมกันนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดอาเซียนพาราเกมไทยแลนด์ สองพั พันยี่สิบห้า เอาละครับในช่วงนี้ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับ
ก็ขอบคุณครับเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี ร้อยเรียงใจพาไทยคว้าชัยซีเกมแมคโครโลตัสผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เชียร์สุดใจเชียร์ไทยไปกับ ซี พี Extra ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ทำทุกคำเพื่อสุขภาพที่ดี เซเว่น อีเลฟเว่น แวะเมื่อไหร่ก็ใจฟู True ห้า จี Up สัญญาณ Up ความสุขพร้อมแล้วมาตรฐานสัญญาณใหม่เร็วแรงปลอดภัยทั่วไทยรู้ใจประกันภัย save ค่าเบี้ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาฟรี ดับเบิลยู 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 ดอท รู้ใจ ดอท คอม ขอบคุณเซ็นทรัลพัฒนาและศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศมาร่วมเชียร์ทีมไทยที่เซ็นทรัลครับ
ครับผมนะครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดกันครับ
ขอพักแป๊บเดียวก่อน อาเซียนพาราเกมจังหวัดโคราช
จุดเริ่มต้นของชัยชนะเริ่มสตาร์ทจาก ในครัว ทุกมือที่ออกจาก Victory Project เพื่อให้นักกีฬาไทย ใส่สุดทุกคำไฟสุดทุกเกม
เซ็นทรัลพัฒนาและศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเชียร์ทีมไทยที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลพัฒนา
วันนี้เรามาหวัดดีที่ที่พัทลุงครับ
สวยมาก
มีควายด้วย
ใช่
เสียงควายเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไว้ให้
ยังเลยเมื่อกันไหมคะ
มีขับลงซ้
และทางนู้นเรายังมีสินค้าได้เสรีกันนะคะ
ช่วยช่วยด้วย
เซเว่นอีเลฟเว่น
แวะมาไหน
จะใกล้ไกลบอกว่าภาคใด
ก็ใจฟู
โค้กขวดแก้ว ซ่าถึงฟิล ซ่าจริง เปิดความซ่าเลย
เราคือความตั้งใจที่จะสร้างโลกที่ดีเพื่อคุณ ดีขึ้นเพราะอุ่นใจยิ่งขึ้น ดีขึ้นเพราะสบายใจในทุกมื้อได้มากขึ้น และจะดียิ่งขึ้นถ้าทุกทางเลือกของคุณช่วยดูแลคุณและช่วยดูแลโลกใบนี้ เกลสภาชนะจากธรรมชาติ เพื่อสิ่งที่ดียิ่งขึ้นสำหรับคุณ และสำหรับโลกใบนี้ One Life One Planet เกลส
ผู้สนับสนุนอาเซียนพาราเกม สองพันยี่สิบห้า
ถ้าคุณไม่ค่อยได้วิ่งหลอดเลือดก็จะแข็งตับอ่อนไม่มีแรง วิ่งเถอะครับ อวัยวะก็จะออกวิ่งไปด้วย หลอดเลือดจะกลับมายืดหยุ่นตับอ่อนทำงานดีขึ้นพบความมหัศจรรย์ของการวิ่งไทยเฮลท์เดย์รัน
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ไมโล อร่อยเต็มที่ ดีเต็มแก้ว
ซูชิโร่ เราส่งรสซูชิแท้ๆ สด อร่อย เพื่อทุกคน ซูชิโร่ซูชิสายพานยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น จุดเริ่มต้นของชัยชนะ เริ่มสตาร์ทจาก ในครัว ทุกมือที่ออกจาก Victory Project เพื่อให้นักกีฬาไทย ใส่สุดทุกคำ ไฟสุดทุกเกม
ไม่ใช่แค่สนามบิน แต่คือพื้นที่แห่งความใส่ใจ เอ โอ ที ใส่ใจทุกการเดินทาง พร้อมเคียงข้างด้วยหัวใจ ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน
รู้ใจเขาเคลมเสร็จจะกลับแล้ว
ให้ไปซ่อมไหน
รู้ใจมีอู่ให้คุณเลือกเยอะกว่าปีที่แล้วอีก
นี่คือก้าวเล็กๆ ของผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของสาวไซส์มินิ ยามาฮ่าฟาซิโอขาถึง ขี่ง่าย คล่องตัวแบบไม่ข้องใจ ต้องยามาฮ่าฟาซิโอ
เชียงใหม่ตอนนี้
สปิริตของคนไทยไม่จำเป็นต้องพูดออกมาลวดลายสมุนไพรไม่ได้อยู่เพียงบนผนังแต่มันเคลื่อนไหวบนร่างของคุณได้ Made in Thailand Made with Spirit.
ไก่ซีพีจะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ไก่ซีพีจะกินบนอวกาศหรือที่ไทยก็มาตรฐานเดียวกัน
ทุกการแข่งขัน เริ่มจากหัวใจที่พร้อมสู้ ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรืออยู่นอกสนาม เรามีพลังเดียวกัน ทุกจังหวะของคนไทยผสานเป็นหนึ่งเดียว ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี และร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทย คว้าชัยในมหกรรมกีฬาซีเกมและอาเซียนพาราเกม เครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนซีเกมและอาเซียนพาราเกม สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ
คู่ที่สอง
นำท่านผู้ชมนะครับกลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดพิธีเปิดการแข่งขันนะครับกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม นะครับซึ่งวันนี้เราสดนะครับเป็นพิธีเปิดก่อนแล้วก็การแข่งขันเนี่ยจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศจากโคราช
ใช่ นะครับก็ เรียนย้ำนะครับว่าจะแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นหลักนะครับสำหรับอาเซียนพาราเกมครั้งนี้นะครับจะมีแค่โบลิ่งที่มาแข่งขันที่กรุงเทพนะครับคุณผู้ชมถ้าอยู่ที่จังหวัดโคราชหรือว่าใกล้เคียงก็สามารถไปชมที่สนามได้
ใช่นะครับก็เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์แล้วนะครับที่ประตูสู่ภาคอีสานนะครับก็คือจังหวัด นครราชสีมานะครับเป็นเจ้าภาพต่อจากปี สองพันเจ็ด นะครับนี่พี่แววนะครับพี่แวว
สายสุนีจะนะ
ครับผม
นะครับก็ฮีโร่ของเรานะครับก็จะมาเป็นคนจุด ไฟในกระถางคบเพลิงนี่แหละคือครั้งนี้เขาไม่มีการมาอุบมาเอิบอะไรทั้งนั้น ประกาศมาก่อนเลยประกาศมาเลยนะครับอ่าแล้วก็จริงๆก็จะมีฮีโร่นักกีฬาไทยอีกหลายคนที่ก็จะเป็นคนวิ่งคบเพลิง
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราก็น่าจะได้เห็นกันนะครับ
เอาละครับนี่คือก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับอายิโนโมโตะผู้สนับสนุนโภชนาการนักกีฬาไทยให้ใส่สุดทุกคำไฟสุดทุกเกมในศึกซีเกมและอาเซียนพาราเกม สองพันยี่สิบห้า เครื่องปรับอากาศไดกิน Perfecting the Air สร้างอากาศดีเพื่อคุณโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ร่วมสร้างฝันบันเทิงระดับโลกชมตัวอย่างเช็ครอบซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ โปรไวต้าเครื่องดื่มโปรไบโอติกผสมวิตามิน ซี บี สาม บี ห้า บี หก รสส้ม ขอขอบคุณบริษัท Precious Time Trading จำกัดผู้สนับสนุนการจับเวลากีฬาการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม อย่างเป็นทางการขอขอบคุณ TikTok ครับ
ครับผมเราไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับเพื่อชมการถ่ายทอดสดพิธีเปิดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ครับ
ช่วงหน้าช่วงที่สาม
ไก่ซีพีจะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ไก่ซีพีจะกินบนอวกาศหรือที่ไทยก็มาตรฐานเดียวกัน
ซี พี Vision to Space
เซ็นทรัลพัฒนาและศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเชียร์ทีมไทยที่เซ็นทรัล
มาออกแบบชีวิตให้แตกต่าง กับ Yamaha Fazzio
Yamaha Fazzio ทำถึงดีไซน์จึง ไม่มีซ้ำ
เจนใหม่สไตล์และ
Travel in Thailand Start with Part Thai
ถ้าคุณไม่ค่อยได้วิ่งหลอดเลือดก็จะแข็งตับอ่อนไม่มีแรงวิ่งเถอะครับ อวัยวะก็จะออกวิ่งไปด้วย หลอดเลือดจะกลับมายืดหยุ่นตับอ่อนทำงานดีขึ้นพบความมหัศจรรย์ของการวิ่งไทยเฮลท์เดย์รัน
จุดเริ่มต้นของชัยชนะเริ่มสตาร์ทจาก ในครัว ทุกมือที่ออกจาก Victory Project เพื่อให้นักกีฬาไทย ใส่สุดทุกคำไฟสุดทุกเกม
เครื่องดื่มฮันเดรดพลัส บริหารงานโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัด อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา always with you
ที่นี่คือจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจของคนรักกีฬาไม่ว่าจะเป็นสาย
นะครับ Sport Mall
วิ่งชอบเล่นบนคอร์ตหรือ on green หลากหลายประเภทกีฬารวมแบรนด์ชั้นนำในที่เดียว Sport Mall for Sports Passion
for Sport Station บริหารงานโดย The Mall Group นะครับร้าน Sport Mall ตั้งที่ The Mall บางกะปิ นะครับกิ่งแก้วทางช่องเจ็ดกดสามห้า
เรื่องราวตำนานสยองของนักโทษประหารหญิงคนที่สองของไทย
สยองขวัญของกิ่งแก้ว ได้ที่ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
ภาพยนตร์อ้างอิงจากคดีอาชญากรรมจริง
อยากดูกิ่งแก้ว โอ้จะเลยคิดถึงจะมึงก็ไม่ได้เล่าพี่ ทุกท่านทุกแสงเสียที่ก็ปีกิ่งแก้วเจ็ดสีเพื่อคุณดูช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
สู่เรื่องราวการันตีความใหม่สุดระทึกขวัญ และเข้มข้นกว่าที่เคย
กิ่งแก้วจะเลยคิดถึงจะมึงก็ไม่ได้เล่าพี่ทุกท่านทุกแสงเสียที่ดูช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
พิสูจน์พร้อมกันกิ่งแก้วยี่สิบเก้ามกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนโดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังการล้างแค่เพียงกดแช่ล้าง
ช่องเจ็ดสีทีวี
ที พี ไอ Green Alkaline Wash สะอาด
TikTok ของเอเชีย
Kesempatan telah datang lagi.
อาเซียนพาราเกม
One goal, one spirit.
Mimpi yang akan segera terwujud.
Trải nghiệm chiến thắng. All places, one belief.
จุดเริ่มต้นของชัยชนะ เริ่มสตาร์ทจากในครัว ทุกมือที่ออกจาก Victory Project เพื่อให้นักกีฬาไทย ใส่สุดทุกคำไฟสุดทุกเกม
สูดหายใจให้เต็มพลัง และส่งเสียงเชียร์ดังๆ ไปกับไดกินในซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Daikin.
ชีวิตคือกีฬา มันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเล่นมันอย่างไร
ตอนนี้ให้พิธีเปิดด้วยนะครับ ว่าไง อีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงครับ เหลืออีกเวลาแล้วครับ
ทุ่มเทให้สุดกำลัง
ทรูดีแทคห้าจี
ไม่เลือกทางลัด
สัญญาอันดับหนึ่งที่ชาวทรูและดีแทค
เราได้
ยินดีกับผู้ชนะ คนไม่มีวันแพ้ ถ้าใจไม่ยอมแพ้ น้ำใจนักกีฬาไม่เคยมีแค่ในสนาม ทรูสัญญาที่เชื่อมต่อชัยชนะ เชื่อมต่อน้ำใจนักกีฬา สู่หัวใจคนไทยทุกคน
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น
เครื่องดื่มโปรไวต้า
มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล
บริหารงานโดย บริษัทที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชน
สนใจสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ที
เราสร้างอนาคต
พี ไอ โคลีน ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล
<laughs>